การออกกำลังกายไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างกล้ามเนื้อหรือการลดน้ำหนัก แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเสริมสร้างความมั่นใจที่แท้จริง วันนี้มาดูกันว่าการออกกำลังกายช่วยเพิ่มความมั่นใจได้อย่างไร การออกกำลังกาย เช่น วิ่งจ็อกกิ้งหรือคาร์ดิโอ ช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินและโดปามีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกดี มีความสุข และช่วยลดความเครียด การหลั่งสารเหล่านี้ส่งผลให้คุณมองโลกในแง่ดี และลดความวิตกกังวลที่อาจบั่นทอนความมั่นใจได้ครับ การออกกำลังกายเป็นประจำ คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เช่น ความกระชับ ความแข็งแรง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจในรูปร่างตัวเอง การบรรลุเป้าหมายเล็กๆ เช่น วิ่งได้นานขึ้น ยกน้ำหนักได้หนักขึ้น เป็นแรงผลักดันที่ช่วยเสริมสร้างความภูมิใจในตัวเองครับ และการออกกำลังกายเป็นกิจวัตรช่วยให้คุณพัฒนาวินัยในตัวเอง ความสม่ำเสมอนี้สร้างความรู้สึกควบคุมชีวิตของตัวเองได้มากขึ้น ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นใจครับ การออกกำลังกายไม่เพียงแค่พัฒนาร่างกาย แต่ยังช่วยเปลี่ยนมุมมองต่อตัวเองในเชิงบวก เสริมสร้างความมั่นใจ และช่วยให้คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเองที่ดียิ่งขึ้นในทุกๆวัน